มาดูข่าวนี้ครับ แย่งซีนคนทำงานแต่งคอสเพลย์เป็นเสาไฟกินรีไปงานเลี้ยงปีใหม่ออฟฟิศนะครับผม โอ้โหอลังการมากนะครับ ก็บอกว่าไปเลี้ยงปีใหม่ออฟฟิศลงทุนแต่งคอสเพลย์เป็นเสาไฟกินรีเหมือนเป๊ะจนแย่งซีนคนทำงานนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านี้ครับในงานนี้ครับ แต่ไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ใน Facebook นะครับได้เผยภาพสาวท่านหนึ่งเล่นใหญ่จัดเต็มแต่งคอสเพลย์เป็นเสาไฟกินรีโดดเด่นกว่าคนในงานเช่นกัน รางวัลขนาดนี้จะหนีไปไหนครับไปดูชุดเต็มๆครับนี่ครับ นี่แต่เสาข้างล่างนะครับแล้วก็ยันป้ายสถานที่ซอยสุขุมวิทเลยแล้วครับแล้วก็ชุดจัดเต็มมีโคมไฟด้วยนะครับโอ้โหถือว่าอลังการแต่แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับดูครับโอ้ยังมีคนด้านขวาอีกอลังการมากออฟฟิศนี้ออฟฟิศอะไรกันเนี่ยแต่งชุดนี่แบบโอ้โหครึ่งคนครึ่งมานะครับมีตัวล้อต่อขาข้างหลังด้วยนะดูตรงนี้สามารถแบบเดินไปไหนมาไหนได้อือต่อตัวด้วยนะและข้างหลังอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรแนนซี่อะไรอาบอบนวดเอ้ยนี่มันเป็นคอสเพลย์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะนี่ครับได้รางวัลนะครับแน่นอนอลังการขนาดนี้แต่ก็ยังมีครับนอกจากมีคอสเพลย์เป็นเสาไฟกินรีแล้วก็ยังมีคอสเพลย์เป็นเสาไฟฟ้าด้วยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับเป็นต้นครับเหมือนสมจริงสมจังเหลือเกินมีรับจ้างมีสายไฟพันมั่วตามสไตล์ Made in Thailand ธงไทยเสียบรับฝากขายบ้านแล้วขายนู่นขายนี่แขวนเต็มเลยนะครับโอ้โหออฟฟิศที่ไหนเนี่ยไอเดียสร้างสรรค์ดีจังเลยนะครับ